การสั่งพิซซ่าในรอบ สี่ เดือนที่ไม่ได้กินพิซซ่าทำกับข้าวกินเองนี่สั่งพิซซ่ามากินกันนะคะ
ฮาโนลูลูฮาวายเอียนของโดมิโน่พิซซ่านะคะ อืม อืม แล้วชอบกินโดมิโน่พิซซ่าเหมือนนุ้ยบ้างไหมคะชอบกินพิซซ่าแบบนุ้ยไหม คอมเมนต์บอกได้นะคะ
Ham,
Bacon,
bacon,
pineapple,
mm-hmm.
and roasted red peppers.
That's for the Honolulu Hawaiian.
Yeah, yeah.
Okay, that's great.
Want me to get it?
I get that. Thank you. <laughs> นี่เป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าเป็นการสั่งพิซซ่าในรอบกี่เดือนอ่ะ สี่เดือนที่ไม่ได้กินพิซซ่าแต่ว่าเอ่อคือเขาปิดเมือง shutdown แล้วก็ไม่ได้สั่งอาหาร หรือว่าไม่ได้สั่งของกินมาเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ สามเดือนนะคะ ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะทำกับข้าวกินเองนี่สั่งพิซซ่ามากินกันนะคะ อืม ตื่นเต้นตื่นเต้น แกะกล่องนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมาก อันนี้กล่องสีดำนะคะ เป็นฮาวายเอียนนะคะ นี่ขอบหนา ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ของสามีนุ้ยค่ะ ดีรักนะคะ ออกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ดีรักหรือว่าเดรุกก็ไม่รู้นะ ที่ถูกต้องนะ นี่ค่ะของสามีน่ากินอีก เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นแบบบางกรอบนะคะ บางกรอบ ของนุ้ยเนี่ย แป้ง หนานุ่มนะคะ เดี๋ยวนุ้ยลองกินหนึ่งชิ้นนะคะ สามีนุ้ยยังไม่กินนะคะ
นี่ฮาวายเอียนนะคะ ฮาโนลูลูฮาวายเอียนของโดมิโน่พิซซ่านะคะสองกล่องนะคะสองกล่องนี้ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นราคา ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง ดอลลาร์นะคะ ถ้าเป็นราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะสองถาดนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมทิปนะคะ ก็ประมาณเกือบ เจ็ดร้อย บาทไทยเนาะสองกล่อง แล้วก็เดี๋ยวนุ้ยจะทำการกลิ้น <laughs> ลิ้นพันกันจะกินแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ไม่ได้กินข้าวนอกบ้านนะคะ มาก็สามเดือนแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่สั่งของมากินนะคะ ตื่นเต้น แล้วก็นุ้ยบอกตามตรงนะคะว่าเบื่อฝีมือที่ทำกินเองนะคะ นี่ค่ะ หนานุ่มถูกใจมากเลยค่ะ เดี๋ยว กระดาษทิชชู่ก่อน อันนี้เหมือนว่าคนละถาดนะคะกับสามีเลยนะคะ นี่นะคะพริกไทยนะคะ แล้วก็มี ketchup นะคะ ketchup ใส่พริกไทยเพิ่ม นี่นะคะ ดีใจนะคะ ได้กินอาหารที่ไม่ใช่ฝีมือตัวเองนะคะ อืม อืม น้องหมาอยู่ข้างหลัง อืม อร่อยมากเลย <laughs> อืม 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 อร่อยมากทุกคน อืม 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 อร่อยมากๆ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน <laughs> พิซซ่ามาได้สักพักนึงแล้ว อืม อืม น้องหมาอยากจอย มีใครที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วชอบกินโดมิโน่พิซซ่าเหมือนนุ้ยบ้างไหมคะ ถ้ามีนะคะ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ชอบกินพิซซ่าของอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ นานๆกินทีอร่อยมากนะคะ ส่วนคนที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะ ชอบกินพิซซ่าแบบนุ้ยไหม คอมเมนต์บอกได้นะคะ ต้องเอ่อขออนุญาตกินก่อนนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกับนุ้ยใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอนุ้ย enjoy กับพิซซ่าก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กินคนเดียวแป๊บเดียวค่ะหมดสามชิ้นเลย อร่อยมากเลยค่ะ